ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot เช่นเคยนะคะ ขอบขอบคุณมากเนาะทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และไม่กดข้ามโฆษณาเป็นค่าครูให้ขอบคุณนะคะ วันนี้เรามาทำแรนดอมนะคะ เช่นเดิม มีคอนเทนต์ว่าเขารักคุณมากนะ คนที่มามาหายหายไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่เก้าเหรียญธาตุดินพฤษภกันมังกร ไพ่ The Hierophant นะคะ ไพ่พระ ไพ่ เอ่อแปดดาบนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุม ไพ่สองดาบนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุม ไพ่หก ดาบนะคะเอ่อโทษค่ะสี่ดาบนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุม สามดาบนะคะ ธาตุลม ดูได้ ทุกลัคนาราศีธาตุนะคะ ขอให้ฟังเนื้อเรื่องเนาะ แล้วมันอาจจะ เป็นเนื้อเรื่องของคุณก็ได้นะคะรับไปแต่พลังงานบวกๆดีๆนะคะ คุณสองคนเนี่ย เห็นไหมเรามีไพ่ขึ้นมาสามดาบแล้วผู้ชายคนนี้ น้ำตาไหลเลย เหมือนอกหักผิดหวังเสียใจเลยนะคะแสดงว่าคนคนนี้เหมือนที่เราตามหัวข้อคอนเทนต์เลยเขารักคุณมาก นะคะ รักมากรักล้นใจ นะคะ ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะ มันได้หยุดนิ่งเนาะคะแต่เขาก็ยังไม่ได้ไปไหนยังยืนอยู่กับที่เดิมมันเป็นความรักที่มีดูแล้วมีความเจ็บปวดเนาะ เขาอาจจะต้องมีการ เลือกอะแต่เราดูแล้วเขาไม่ได้มีใครนะคะเขาเลือกเขาอาจจะต้อง อืมเป็นทางสองทางอะทางเดินเขาจะต้องเลือกทางเดินระหว่างทางใดทางหนึ่ง เขาอาจจะมีเหตุและผลที่เขาจะต้องทำ นะคะทำหน้าที่ของเขา คนคนนี้เคยมีความรักความสัมพันธ์ที่ ผิดหวัง เจ็บปวดเสียใจก็ได้ นะคะก่อนที่จะมาเจอคุณน่ะ เพราะไพ่ดาบขึ้นมาเยอะมากเลยแสดงว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ อาจจะมีการตัดจบกับคนรักเก่าไปแล้วมีความรับผิดชอบภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบดูแลนะคะก่อนที่เขาจะมาเจอคุณ ในระหว่างที่คุณสองคนมาเจอกันเนี่ย เขาอาจจะไม่รักคุณมากแต่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้คุณได้รับทราบรับรู้ก็ได้นะคะ แต่เขาก็ยังยืนอยู่ที่เดิมนะยังปิดตาเนี่ยปิดตาอยู่ที่เดิมไม่เดินออกไปไหนทางที่เดินออกไปได้นะคะ ตอนนี้คุณสองคนอาจจะมี หยุดนิ่งความสัมพันธ์หยุดนิ่งนะคะไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เนี่ยเขาเสียใจเจ็บปวดมากนะคะน้ำตาไหลเลย เนาะแล้วยังไงต่อคะ ไพ่เพจ เด็กถือดาบนะคะ สามถ้วย หนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญ The Lover เจ็ดเหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะในด้านความรักเนาะ ดูแล้วเนี่ยมันจะมีด้านการงานเยอะนะเพราะว่ามีไพ่เหรียญน่ะนั่งทำงานทำงานเก็บเกี่ยวรอดูพืชผล คือเป็นคนที่ในหัวเขามีแต่งานงานเงินมาก่อนความรักเป็นรองนะคะอาจจะเป็นเพราะเหตุการณ์แบบนี้อดีตเขาถึงมีการตัดจบกับคนรักเก่าเขาไปเพราะเขาเป็นคนดูแลบ้างานนะคะ แล้วพอเขามาเจอคุณก็เหมือนเป็นคนที่ปิดกั้นหัวใจไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รับทราบรับรู้พอเหตุการณ์ที่ เจอกัน แล้วคือคุณคือคนที่ใช่อ่ะแต่เขาเป็นคนที่ปากหนักปากแข็งไงคะไม่เคยแสดงออกเลย เนี่ยเพราะมันมีไพ่ดาบเหมือนเป็นคนไม่ได้โรแมนติกอะนะแต่ถ้าเป็นคนที่รักใครและรักจริงนะเพราะมันมีอัศวินเหรียญขึ้นมาด้วย รักใครรักจริงแต่ก่อนที่จะตัดสินใจรักน่ะก็ดูแล้วดูอีกเพราะคนเคยผิดหวังมาไงคะ ตอนเนี้ย เขาอะนะรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากเลยในวันที่ไม่มีคุณแล้วดูแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เป็นไพ่เนื้อคู่ขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยเป็นไพ่ The Lover มันเป็นความรักความผูกพันกันถึงจะห่างไกลกันหรือหยุดนิ่งในความรักความสัมพันธ์ ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันแต่เขาก็ยังรักยังหวงแหน ยังอยากจะกลับมา มอบความรักให้คุณ เขาเก็บความรักนี้ไว้ไม่เคยไปไหนนั่งรอวันที่จะกลับมาพบมาเจอคุณนะคะ ก็ให้คุณรับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ อย่างที่เราบอกมานะในคลิปว่าถ้าความรักไม่ดีก็ให้อภัยเขาเนาะ ไพ่ หกถ้วยเห็นไหมคะ เหมือนเด็กคนนี้นั่งรอความหวังเขาฟาดวะฟาวาดขอโทษค่ะลิ้นพันกัน วาดความหวังว่าจะกลับมาอยู่กับคุณ คุณเป็นสายรุ้งเป็นสิ่งสวยงาม เป็นคนที่แบบ ที่เขาแบบว่า ตาตรึงใจไม่สามารถตัดขาดตัดจบกันได้ในระหว่างที่เจอคุณนะคะ อาจจะไม่เคยบอกให้คุณได้รับรู้ แต่เขาเก็บความรู้สึกเก็บทุกอย่าง คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ ด้านความรักอะ่ะ เป็นคนเปราะบางมากเลย พอเขามาพบมาเจอคุณแล้วเหมือนคุณเติมเต็มในสิ่งที่เขาแบบขาดหายไปอะในความรักอะ เหมือนคนเคยโดนทรยศด้านความรักนะคะ ก็จะระวังตัวพอกลับมาพบมาเจอคุณ คุณเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้เขาอะเนาะ เขาจึงรักและหวงแหนคุณ ไม่มีวันที่จะปล่อยจากคุณไปได้ นะคะ เขานั่งรอวันคือเป็นคนที่แบบ ซุ่มอะ ซุ่มรอว่าเขาประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ เขาจะกลับมาหาคุณ นะคะ เขารอวันที่จะมาพบมาเจอคุณ The Fool เห็นไหมคะ เป็นไพ่อีกใบหนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่ เขาจะกลับมานะ อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ มานับถึง นับศูนย์กันใหม่ก็ว่าได้เนาะ อาจจะมาแสดงความรักจากคนที่เป็นคนแข็งๆ ไม่โรแมนติก ก็จะกลับมาเป็นคนที่ อาจจะไม่ได้โรแมนติกเหมือนเหมือนนั่น แต่เขาก็จะปรับตัวคือเป็นคนรักที่ดีกับคุณนะคะ มัน เนี่ย มันไม่สามารถตัดขาดจากกันได้เลย มันมีไพ่ The Lover ขึ้นมาเนาะ ความรักความผูกพัน สามเหรียญ เนี่ย เขากำลังที่จะทำงานในความรักความสัมพันธ์นี้นะ ไม่ได้ว่าหยุดนิ่ง ถึงจะไม่ได้ติดต่อสื่อสาร มีความรักหยุดนิ่ง แต่ เขายังมีการที่ว่า ในหัวเขาน่ะ เขามีโครงการที่ จะกลับมาสานความสัมพันธ์เนี้ยต่อ นะคะ สิบถ้วยเห็นไหมคะคุณ เขาอยากกลับมาสร้างครอบครัวกับคุณเนาะ อยากอยู่กับคุณมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มใช้ชีวิตด้วยกัน อยู่กัน กระทั่งจนแก่เฒ่าและถึงบั้นปลายชีวิต โดยที่มีกันและกันนะคะ จะไม่ไปไหน เพราะเขาดูแล้วเขามั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่รักเขาและเขาก็รักคุณมากที่สุด นะคะ เห็นไหมคุณ เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจเห็นไหมคะ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงได้ทุกอย่างเลยเนี่ย เป็นแบบว่าอะไรที่ สวย เป็นไพ่ที่สวยนะ เราชอบเนี่ย เป็นเทวดาสื่อนางฟ้าท่านจะสื่อสารจักรวาลท่านจะสื่อสารว่าคุณสองคนจะได้กลับมาเปลี่ยนแปลง นะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่สามารถตัดจบกันได้ เป็นความรักที่โรแมนติกนะคะ คนสองคนที่จะมาพบมาเจอกันแล้วมาจูนกันติดน่ะ มันไม่ใช่เรื่อง บังเอิญหรอกค่ะในโลกใบนี้ เนาะ ถ้าแบบว่าความรักถ้ามันรักแท้รักที่ใช่อ่ะ ให้ยังไงมันก็ไม่สามารถไปจากกันได้นะคะ The Star เป็นไพ่ อีกหนึ่งใบนะคะที่สวยเห็นไหม ไพ่เชื่อมกัน คือเขาต้องกลับมาแน่นอนค่ะ นะคะ ถึงเขาจะเป็นคนที่มามาหายหาย อาจจะแบบคุณคิดว่าทำไมเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปโดยที่ไม่รู้ทำอะไรลึกลับนะคะ เพราะเขาไม่ได้เปิดเผยความในใจให้คุณได้รับรู้ แต่ไพ่สองใบเนี่ยเชื่อมกันว่าเขาจะกลับมาแน่นอนมาเปลี่ยนแปลง นะคะ แล้วก็มาอธิบายให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมาก ขอโทษค่ะ ไพ่สี่เหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่ขี้หึงนะคะ ขี้หึงหรือเขาสื่อว่าเขายังรักหวงแหน เขายังทำงานในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงจะไปไปมามาหายหาย แต่เขาไม่ได้ว่าหยุดนิ่งกับความรักความสัมพันธ์นะ ราชินีดาบ เห็นไหมคะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น เขาเป็นคนที่ว่าพูดจริงทำจริง รักใครก็รักจริง ถ้ากลับมาก็ไม่ใช่ว่าคิดว่าจะมาเล่นๆหรืออะไร นะคะ ไม่ใช่ เขาอยากกลับมา ถ้ามา ถ้าเขาบอกกับคุณ เปิดเผยความในใจให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณ เขาก็จะต้องกลับมาอยากสร้างครอบครัวกับคุณด้วย นะคะ ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนนี้อาจจะไม่ได้บอกกับคุณ เพราะว่ายังไม่มั่นใจนะคะ ว่าคุณคือคนที่ใช่ เนาะ หรือต้องกลับไป คือเขาไม่ไม่ไว้ใจใครอะ เพราะอดีตที่ผ่านมาเจอเหตุการณ์ที่ร้ายๆ เลวร้ายอะสำหรับเขาอะนะคะ อันนี้มันแล้วแต่กรณีบุคคลนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเนาะ แปดถ้วยนะคะ ถึงมีการหันหลังกันไป แต่ถ้วยมันก็ไม่ได้มีการล้มแตกหรือยังไงนะ รอผู้หญิงคนนี้ยืนรอวันที่จะได้มาพบมาเจอกันกลับมาเป็นรักที่โรแมนติก รักที่มีความสุขอยู่ด้วยกันไปตลอดนะคะ เขายังรอวัน หกคทาเห็นไหมคะ เขาจะไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้นะ มันเห็นไหมผู้หญิงคนนี้ขี่ม้าแบบ อยากกลับมามาสร้างความฝันมาวาดฝันเนี่ยอยู่กับคุณ เป็นครอบครัว ที่โรแมนติก เขาอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะไปดูดวงดูหมอก็ได้นะ ว่าคุณน่ะใช่เนื้อคู่เขาไหม แต่แล้วเขาก็ได้รับคำตอบคุณคือเนื้อคู่ของเขานะคะ เขาถึง มั่นใจว่าใช่แน่ๆ ทั้งที่จิตใจเขาก็รู้ว่าคุณใช่นั่นแหละ แต่แบบเหมือนเขาระวังตัวไงคุณ แต่เพื่อความมั่นใจไปดูดวงอีก โอ้โห ที่คนที่ดูดวงเขาก็บอกว่าใช่ คุณคือเนื้อคู่กัน ไพ่หกเหรียญ เห็นไหมคะ เขาก็ยังทำงานในความรักความสัมพันธ์นี้นะ ยังไม่ได้ว่า หยุดจบตัดจบแค่นี้หรอก ถึงจะไปไปมามาหายหายคุณไม่ได้รู้ในความ รักความผูกพันที่เขามีกับคุณมากมายน่ะ แต่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ ว่าเขาอะรักคุณมาก โอเค ไพ่อีกสำรับหนึ่งมีอะไรจะบอกคะ ให้ คุณนะนะ ให้ใจเป็นตัวกำหนดนะ ให้คุณหยุดนิ่งหยุดคิดนะคะ ในด้าน คือคุณก็เป็นคนที่มีเซนส์นะนะ ให้คุณ นั่งสมาธิ สวดมนต์นะคะ ดูใจตัวเอง ว่าเขาคือคนที่ใช่ไหม แต่ดูแล้วไพ่สื่อว่าคุณก็รู้แหละ ว่าคุณอะคิดยังไงกับเขา ว่าเขาก็คือเป็น เป็นคู่ของคุณนั่นแหละ เขาบอกว่า ทุกอย่างความเป็นอยู่มันจะดีขึ้นนะคะ ในระหว่างความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ดีขึ้น อดีตอาจจะแบบไม่ชัดเจน ทำให้คุณงง ต่อไปมันจะเกิด เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เขาจะพัฒนาตัวเอง ปรับตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ เนี่ย คุณสองคนเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะคะ นางฟ้าเห็นไหมโปรยเงินโปรยทองลงมาเลย ไพ่จะสื่อว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากนะคะ เป็นคู่ที่รักกันมากด้วย แล้วจะเป็นรักที่โรแมนติกอยู่กันยืนยาวเลย ซื่อสัตย์ เป็นของกันและกันโดยที่ไม่มีการนอกใจกันเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ สนับสนุนกัน ทุกด้านเลยนะคะ ทรัพย์สินเงินทองมากมายถ้าอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ ให้คุณรักษานะ รักษาใจตัวเอง รักษา สุขภาพร่างกาย อย่าเครียด อย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่การรักตัวเองอ่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ อย่างมงายนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ นางฟ้าบอกว่าคุณ เอ่อ โทษค่ะ ไพ่สำหรับนี้บอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมในความรัก ด้านนี้นะ สิ่งใดที่คลุมเครือน่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรม จะได้รับการปลดปล่อยนะคะ จากความเครียด จากความที่เขาไม่ให้ความกระจ่างกับคุณน่ะ คุณจะได้รับความกระจ่างเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาเห็นไหม เขาทำให้คุณงง เหมือนเดินวนอยู่เนี่ย เขาเหมือนงงหาทางออกไม่ได้ หาทางออกไม่เจอเลยในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย จริงๆแล้วลึกๆในใจเขาเขาลุ่มหลงคุณนะ เขาเห็นคุณตั้งแต่แรก เขาก็ตกหลุมรักคุณแล้วแหละ แต่เขาอ่ะเป็นคนที่ปิดกั้น ตัวเอง เพราะอดีตที่ผ่านมาเขาเจอความรักที่ไม่ดี นะคะ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะบอกกับคุณได้ หรือเขามีเหตุการณ์ที่มีภาระหน้าที่ที่จะต้อง ทำต่อให้มันเสร็จก่อนอ่ะ ก่อนที่จะ มาสื่อกับคุณมามาแบบ มาขอคุณเป็นแฟน เขาก็ต้องทำภาระหน้าที่ของเขาให้จบก่อนอะนะคะ เพราะเขามี ภาระผูกพันหนักที่เขาจะต้อง ทำให้มันสำเร็จ ว้าว เขาจะกลับมาขอคุณนะคะ อาจจะมามั่นคุณ มั่นคุณเป็นคู่มั่นกับเขา ถึงขั้นแต่งงานเลยนะ เหมือนไพ่อีกสำรับหนึ่งเห็นไหม มั่นแล้วก็ไพ่แบบนี้เป็นครอบครัว นะคะ เขาอยากมามั่นหมาย มาขอคุณแต่งงาน มาปักสมอไม่ไปไหน ทิ้งสมออยู่กับคุณ อยู่กับคุณตลอดไป คุณคือคนที่ใช่ เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขา ดู ศึกษานิสัยใจคอคุณแล้วอ่ะ ไม่เคยมีใครดีเท่าสุดที่สุดเท่ากับคุณอ่ะ ที่เขาไว้ใจ นะคะ แล้วเขาก็หลงรักคุณมาก ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ The Sun ว้าว เป็นไพ่ที่ ดีที่สุดแห่งสำรับนะคะ ไพ่จะสื่อว่าคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะ ว่าทำไมถึงตัดจบตัดขาดจากกันไม่ได้สักทีนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นความรักที่ ไม่กระจ่าง คลุมเครือ เดี๋ยวนึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป ไม่เคยบอกคุณให้คุณได้รับรู้เลยว่าคิดยังไง ชอบหรือไม่ชอบ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือกรณีใดๆก็แล้วแต่ แต่บทสรุปในใจเขาลึกๆอะรักคุณมาก รักทั้งๆที่เริ่ม เห็น เขาดูแล้วเขาน่าสงสารนะถ้าเขามีความรักแบบเนี้ยรักใครสักคนหนึ่งแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะต้องเก็บความรักนั้นไว้ แล้วตัวเองอ่ะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องไปทำให้มันเสร็จ ใช่ไหมคุณ แล้วถึงจะมา ด้านความรัก เป็นที่สอง มันทรมานนะคุณเขาก็มี หัวใจอ่ะเนาะ อันนี้เราเข้าใจเลยแต่อันนี้หมายถึงในกรณีถ้าในเรื่องของเพื่อนเป็นแบบนี้นะคะถ้าบุคคลใดไม่ตรง ก็ถือซะว่ามาฟังเนื้อเรื่องฟังนิยายที่เราอ่านให้ฟังก็แล้วกันนะคะแต่ไพ่ไม่โกหกพอเราเปิดขึ้นมาเป็นเนื้อเรื่องขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันไม่ได้ ดวงของ โดยตรงเนาะขอให้คุณรับไปแต่พลังงานบวกๆแต่เราดูแล้วเป็นพลังงานความรักที่ รุนแรงเป็นความรักความผูกพันนะคะที่ไม่สามารถตัดขาดตัดจบจากกันได้เลยไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่เนาะ วันนี้เราเปิดไพ่สามสำรับนะคะสำรับที่สามขึ้นมายืนยันสำรับที่สองอยู่เป็นครอบครัวสำรับที่สามมีการมั่นหมาย มาทิ้งสมอมาหยุดอยู่ที่คุณแล้วก็เดอะซันตบท้ายไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆ สับสนงงงวยทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็ขอให้คุณรับไปแต่พลังงานบวกๆดีๆเนาะสิ่งใดที่ว่ามันมันเครียดมันไม่ดีใครทำอะไรไว้ไม่ดีกับคุณก็ให้อภัย นะคะ การให้อภัยน่ะ คือ positive คิดบวกชีวิตก็จะบวกนะคะถ้าคิดลบ ชีวิตเรามันก็จะเศร้าเนาะ คนเรามันต้องเดินหน้าไปนะคะไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่เนาะคุณจะผ่านมันได้ทุกกรณี ถ้าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะเหมือนความรักเหมือนกันถ้ารักมั่นคงต่อกันไม่ว่ามีเหตุการณ์ใดมาทดสอบคุณก็จะไม่มีวันที่ตัดจบจากกันได้นะคะ ขอให้คุณ มีความสุขนะคะมีความรักที่สมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรักนะคะบ๊ายบาย